ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยน้ำฉีดพ่นเวลาไหนดีตอบง่ายมากครับเวลาปากใบเปิดช่วงเวลาที่เราจะฉีดพ่นแล้วตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าทันทีเนี่ยมันจะดูดซึมผ่านปากใบปากใบเปิดเมื่อไหร่ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันดูดซึมเข้าได้ทันทีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสามศูนย์หนึ่งตัว F พลัสตัวนี้มันคือธาตุอาหารมันเป็นโมเลกุลใหญ่เพราะฉะนั้นสมควรที่จะฉีดพ่นช่วงเวลาปากใบเปิดปากใบเปิดตอนไหนล่ะปากใบเปิดตอนที่มีความชื้นสัมผัสสูงๆงงอีกช่วงไหนล่ะความชื้นสัมผัสสูงๆช่วงแดดอ่อนๆครับช่วงเช้าเนี่ยดีที่สุดเลยช่วงเช้าๆเนี่ยแดดแรกของวันจนก่อนก่อนที่แดดมันจะแรงอ่ะช่วงเนี้ยปากใบเปิดครับหรือถ้าเกิดไม่ทันช่วงเช้าช่วงเย็นก็ได้ครับเย็นแดดล่มลมตกช่วงเวลานี้ฉีดพ่นครับแต่ยังไงช่วงเช้าดีที่สุดเพราะอะไรก็เพราะว่าพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บปากใบเปิดธาตุอาหารเข้าไปเข้าสู่หลังใบพอแสงแรงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเอาธาตุอาหารตัวนี้ไปปรุงอาหารแล้วก็ใช้ได้ทันทีส่วนพลัสวันพลัสทูอันนี้เป็นกรดอะมิโนเพื่อนๆฉีดพ่นเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องดูดซึมเข้าทางปากใบเพราะว่ามันเล็กมากๆมันสามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังของต้นไม้ได้เลยและต้นไม้ก็เอาไปใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการฉีดพ่นช่วงเวลาปากใบเปิดคือดีที่สุดครับมันจะได้เข้าไปง่ายแล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดนอกจากนี้นะฮะปุ๋ยของ Join&Coin ทุกตัวสามารถรวมผสมและฉีดพ่นในคราวเดียวกันได้เท่านี้เองไม่ยากเห็นไหมที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ